มีคำถามนะครับเข้ามานะครับจากเพื่อนๆนะครับถามมาว่าระหว่างลมธรรมดานะครับกับลมไนโตรเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ ใช้หรือการเติมลมเติมไหนดีกว่านะครับก็ผมจะแบ่งเป็น2อย่างแล้วกันนะครับเริ่มจากลมธรรมดาก่อนนะครับลมธรรมดาก็คือสามารถเติมได้ด้วยที่ร้านยางทั่วไปนะครับแล้วก็เติมได้ที่ปั๊มนะครับที่มีเขาให้เติมฟรีตรงนั้นลมธรรมดานะครับ ก็การหาเติมจะง่ายกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปเติมที่ร้านยางนะครับอาจจะมีค่าบริการนิดหน่อยประมาณ5บาทต่อ1เส้นหรือ1ลูกนะครับถ้าเติมที่ปั๊มก็เติมฟรีได้เลยนะครับแต่ข้อดีของลมธรรมดาคือหาเติมได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดวิ่งทางไกลนะครับผมอยากจะแนะนำถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้เติมลมไนโตรมากกว่านะครับเพราะว่าลมธรรมดาเนี่ยเวลาวิ่งไปมันจะเกิดความร้อนสะสมลมยางมากนะครับแล้วถ้าเกิดประสิทธิภาพของยางเราไม่ดีเนี่ยหรือว่ายางเราใช้มานานหรือว่าเริ่มจะหมดอายุเริ่มแตกรายงานเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะแตกระเบิดได้นะครับก็ตรงนี้ในส่วนของลมธรรมดานะครับแล้วก็ถ้าในส่วนของลมไนโตรนะครับลมไนโตรก็คือเราจะต้องไปหาเติมที่ร้านที่มีเครื่องเติมลมไนโตรนะครับเครื่องเติมไนโตรก็คล้ายๆกับเป็นเครื่องใหญ่ๆหน่อยนะครับประมาณ เครื่องพัดลมไอน้ำเครื่องใหญ่ๆนะครับตรงนี้จะมี เป็นเครื่องเติมลมไนโตรนะครับแล้วก็อยู่ที่ร้านบางร้านที่เขาลงเครื่องนี้นะครับแล้วก็การเติมเนี่ยถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับจะตกลูกประมาณ 30-50 ต่อ1ลูกหรือ1เส้นนะครับการเติมนะครับแต่ถ้าเราเป็นลูกค้าประจำของเขาเนี่ยเขาจะเติมให้เราฟรีเลยนะครับ แล้วลมไนโตรเนี่ยข้อดีของเขานะครับลมไนโตรเคยพูดไปแล้วคือลมไนโตรเนี่ยเป็นลมเย็นนะครับเวลาเราเติมลมไนโตรเนี่ยอาจจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับคือเป็นเดือนเนี่ยแน่นอนนะครับแล้วก็เวลาวิ่งทางไกลเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าจะมีความร้อนสะสมลมยางมากนะครับการวิ่งเนี่ยก็จะมันจะความร้อนมันจะมีน้อยมันมีอยู่แต่มีน้อยนะครับขึ้นน้อยไม่เหมือนลมธรรมดานะครับแล้วโอกาสที่ยางจะแตกระเบิดเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยตามไปด้วยนะครับแล้วก็รักษายางไว้ในตัวนะครับนั่นคือลมไนโตรนะครับแต่ว่าการเติมอย่างที่บอกมันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับแน่นอน30หรือ50บาทแล้วผมจำไม่ได้นะครับเพราะว่าที่ร้านผมก็ไม่มีเครื่องเติมลมไนโตรเพราะว่าผมใช้เติมลมธรรมดาเลยนะครับไม่มีเครื่องไม่ลงเครื่องไว้นะครับ ก็ลมไนโตรถ้าเหมาะจริงๆนะครับเหมาะกับผู้ที่เดินทางไกลนะครับระยะไกลๆยาวๆเนี่ย นะครับ ก็คือจะช่วยยืดอายุการใช้งานของยางได้นะครับแล้วก็ความปลอดภัยก็จะมีมากขึ้นนะครับ โอกาสแตกยางแตกระเบิดมีน้อยลงนะครับง่ายๆนะครับก็ถ้าเป็นผมนะครับถ้าเกิดเราไม่เดินทางไกลเราก็เติมลมธรรมดาก็ได้เพราะหาเติมได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเราเดินทางไกลก็แนะนำให้เป็นลมไนโตรดีกว่านะครับเสียค่าใช้จ่ายทีเดียวจบนะครับต่อเดือนเดือนหนึ่งนี้ได้แน่นอนนะครับอยู่ยาวๆเลยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ